สวัสดีครับวันนี้นะครับพีเน็ตนะฮะได้มีโอกาสมาติดมุ้งม้วนเก็บและมุ้งพับจีบนะครับในโครงการหมู่บ้านสุพัชชาเกาะแก้วนะครับอ่ะเราดูกันนะครับติดแล้วเป็นยังไงสวยมากครับ นี่ครับวิธีใช้มุ้งนะครับเปิดนะครับ เปิดไปเลยครับเป็นมุ้งม้วนเก็บนะครับ นี่ครับบานที่หนึ่งครับ บานที่สองนะครับ จะเป็น pattern เดียวกันครับสำหรับคนที่ไม่สูงเราจะมีเชือกให้นะครับโดยเฉพาะอย่างผมไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ นะครับสวยงามครับ เท่ๆครับผม มุ้งกันยุงแบบเท่ๆครับ ตัวนี้เรามีการ test นะครับแสนรอบนะครับมีใบ cer จากพระจอมเกล้านะเป็นรุ่นที่ไม่พังนะครับแล้วก็ไม่ต้องทำความสะอาดนะครับแล้วก็เรามีประกันให้นะครับหนึ่งปีนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามุ้งพับจีบอีกชุดหนึ่งนะครับ นะครับเป็นประตูเปิดแยกกลางนะครับ นะครับสังเกตดูว่าแทบจะไม่เห็นมุ้งเลยนะครับ นี่ครับ แม่เหล็ก Easy นะ Magnet Easy ค่อนข้างเบานะเป็นแม่เหล็กรุ่นใหม่นะครับคนแก่คนสูงวัยนะครับเข้าบ้านออกบ้านง่ายมากใช้มือเดียวเลยเห็นไหมครับ สวยงามครับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อได้ครับจากพีเน็ตครับสวัสดีครับ